น้อมกรประนมนบเจ้าชอมประไทย เป็นประยุทธ์เกลิกไกลตัวล่า ทำรงรัฐรวมไทยสมานชีพชนแล คนจัดแก้วก่องฟ้าปกเกล้าเจ้าสยาม น้ำพระทัยท่วมท้นธรณี พลันดับอนนท์เนืองมีหม่นไหม เล่อมฤตวารีรินราชสลานแง กามเกตเหนือสุดใต้เสกสิ้นเกษมสาร ภารราชกิจก่อเกื้อกสิกร พลันพลึกไพลชะอุ่มพรพระสร้าง ทฤษฎีใหม่ดุจสรศาสตร์สฤษสวัสดิ์แล ทานถิ่นไทยมิร้างว่างเว้นพอเพียง เกลียงครุนอดุลยเดชยั้งยืนยง ทศพิธราชธรรมทรง มั่นแท้ ดังวดีคู่แดนคงคำชาติ ใต้ฝ่าธุลีเทิดแลเพลิดเพล้วภูมิ ดลพัฒพิเศษพร้อมภูมี พวงประสบ สองสดุดีเกลือกฟ้า โอมทวยเทพชุงปลี จตุพิธพรนา คงมิ่งขวัญคลองค่า บาทสิ้นจิรการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายธีระไกรเทพ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิเชียรมาตุสามพร้อมคณะครู และนักเรียน
สามสี่คำนับค่ะ มือค่ะ นี่คำรูปค่ะ